PlayStation 5 Pro อาจไม่มาเร็วอย่างที่คิด เพราะตัวเทคโนโลยี FSR ในคลิปนี้ก็จะเป็นมุมมองของผมเองนะครับ ที่จะบอกว่าก็ค่อนข้างจะคลุกคลีในวงการวิดีโอเกมมาอย่างยาวนาน กับช่วงวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้ แล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเกมคอนโซลที่ร้อนแรงที่สุดในไทยเวลานี้กับเจ้าเครื่อง PS5 กันหน่อยนะครับ ก็มีเพื่อนๆเข้ามาสอบถามทั้งหน้าไมค์และก็หลังไมค์มามากขึ้นเลยกับช่วงเวลานี้นะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกม PS5 รุ่นโปรจะออกมาไหมในปีนี้ หรือเวลาอันใกล้ที่จะถึงนะครับ ซึ่งตัวคำถามหรือข้อกังวลแบบนี้มันก็คงจะไม่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 มันไม่ได้มีอายุอานามของตัวเครื่องเล่นเกม ที่จะมีอายุครบ 3 ปี ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับ แถมช่วงเวลานี้ตัวเครื่อง PS5 ในประเทศไทย ก็สามารถเดินเข้าไปซื้อ Walk-in ในหน้าร้านกันได้แล้วด้วยอีก ก็ยิ่งทำให้เพื่อนๆบางคนนั้นเกิดความลังเลในตอนนี้มากยิ่งขึ้น ใช่ไหมล่ะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอออกตัวบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าตัวข้อมูลนี้มาจากมุมมอง และก็ตัวประสบการณ์ของผมนะครับ มันก็ออกมาได้ทั้งสองหน้านะครับ ไม่ใช่การฟันธงแต่อย่างใด เมื่อพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ กับตัวหัวข้อที่จั่วไว้ที่ชื่อว่า FSR ที่เจ้าตัวเทคโนโลยีด้านซอฟต์แวร์ตัวนี้ มันทำงานได้ดีกับตัว CPU และ GPU ที่เป็นของทางบริษัท AMD และก็ได้ติดตั้งอยู่บนเครื่อง PlayStation 5 ในตัวรุ่นโมเดลปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ และตัวเทคโนโลยีนี้มันดียังไงล่ะครับ มันก็ดีตรงที่ว่ามันช่วยให้ตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro นั้น อาจจะยังไม่มาในเวลาอันใกล้นี้ได้นั่นเอง มันก็คือการ upscale ในตัวงานด้านภาพของตัวเกมเหล่านั้น ถ้าหากมีการใส่คำสั่งตัวนี้เข้าไปนะครับ โดยเฉพาะตัวเกมระดับ Triple A ที่ต้องใช้พลังในการแสดงผลภาพกราฟิกอย่างบ้าพลัง แถมช่วยแบ่งเบาภาระการแสดงภาพความละเอียดได้มากขึ้น แม้ตัวเกมนั้นจะมีการส่งตัวสัญญาณภาพที่มีความละเอียดไม่ถึงระดับ 4K นะครับ มันก็สามารถชดเชยให้มีความคมชัดในระดับ 4K แบบ Native ได้เช่นกันนะครับ และเมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่จะตามมานะครับ มันก็คือตัว frame rate ของตัวเกมนั้น ก็จะโดนยกระดับได้สูงขึ้นมาด้วย อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ แถมถ้าหากดูสเปคของตัวเครื่อง PS5 ในตอนนี้นะครับ กับตัว codename Oberon ของทางบริษัท AMD ที่มันมาด้วยเทคโนโลยีการผลิตระดับ 7 นาโนเมตร อัดแน่นมาด้วยจำนวน 8 core ของ AMD Zen 2 นะครับ แถมยังมีตัวแรมอยู่ถึง 16 GB และยังมีเทคโนโลยีการอ่านข้อมูลแบบรวดเร็วดุจสายฟ้าแลบนะครับ พร้อมด้วยการส่งสัญญาณภาพและเสียงด้วยตัวมาตรฐาน HDMI 2.1 ถ้าจะเอาสเปคต่างๆ เหล่านี้มาเทียบกับสเปคคอมพิวเตอร์ในตลาดปัจจุบัน ในราคาประมาณ 20,000 บาทนั้น ก็ยังคงไม่ได้สเปคการทำงานระดับมาตรฐานที่ตัวเครื่อง PlayStation 5 ใส่เข้ามาให้เลยในเวลานี้ และเมื่อเรามาดูตัวเกมระดับที่เป็น A ที่ได้ใช้เทคโนโลยี FSR กับตัวแก้ไข patch ของเกมนั้นๆนะครับบนตัวเครื่องเกม PlayStation 5 เพื่อนๆก็จะเห็นได้นะครับว่าตัวภาพนั้นมีความคมชัดที่สูงขึ้น แถมตัว frame rate นั้นก็ดูดีขึ้นมากกับตัวเกมอย่าง Cyberpunk จากตัวข้อมูลของช่อง
X,
Digital Foundry ที่ได้
the input lag improvement in patch 1.6,
ทำการทดสอบให้เห็นแล้ว และด้วยตัว
and even Series S getting a 60 FPS performance mode
เทคโนโลยีด้านซอฟต์แวร์ของ AMD ตัวนี้แหละครับ ที่มันทำให้เหล่านัก พัฒนาเกมระดับที่เป็น
from every angle.
A
Developers to achieve better quality when scaling a low resolution like 1080p
อาจจะไม่ต้องโหยหาพลังในการประมวลผลภาพกราฟิก ที่สูงไปมากกว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 ก็ได้เช่น
up to 4K, for example.
กัน
The idea being it attempts to recreate a 4K pixel structure
และหาก เป็นแบบนี้เรื่องของ การพัฒนาตัวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของ PlayStation 5 ที่ชื่อว่า PlayStation 5 Pro ถ้าหากมันจะออก
using data from current and previous frames. And secondly,
มาสู่ตลาดนั้น
in doing so, FSR also potentially
มันก็ต้องมีการทำงานด้านภาพกรา ฟิก
allows for better frame rates
ที่สูง ขึ้นเหมือนอย่างรุ่น ก่อนหน้านั้นอย่าง
by letting developers natively render at a low resolution
PS4 ไปยัง ตัวรุ่น PS4 Pro มัน ก็อาจไม่จำเป็นที่จะ
and then lean on FSR to improve it thereafter.
ต้องเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้ ซึ่งถ้าหากตัวมุมมอง
In Cyberpunk on PS5, Series X and S
ที่ผมมองไว้แบบ นี้มันเกิดถูกต้องขึ้นมานะ ครับเราเองก็
present with a high quality image.
คงจะไม่ได้เห็นชื่อ PlayStation 5 Pro
I've gone in pretty hard this time with 2 times and even 4 times zooms to really
ในปี 2 ปีนี้ แต่มันอาจย้อนกลับ ไปยังรูปแบบการตลาดแบบ ก่อน เหมือนกับในยุค PS3
Success of both PlayStation 1 and 2,
หรือ PS2
Sony Computer Entertainment officially announced the groundbreaking PlayStation 3 at the Electronic Entertainment Expo of 2005.
ที่แทบจะไม่ได้มี การปรับแต่งในภาคส่วนของ CPU หรือ GPU ในแง่ประสิทธิภาพของความแรง แต่กลับเลือกใช้เทคโนโลยีในการผลิตระดับนาโนเมตรที่เล็กลงมันจึงทำให้ตัวเครื่อง PS2 หรือ PS3
PlayStation 3 featured a state-of-the-art Blu-ray player, the all-new Cell processor, an ultra-powerful graphics chip,
ออกมาในรูปทรง ที่บางเบาลงอย่างมาก และมันก็มี โอกาสที่เป็นไปได้
a larger hard drive, and HDMI capability.
สูงที่จะได้เห็นบนตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัวใหม่
The new technology in PlayStation 3 helped developers usher in a new era of deep,
ที่จะมา พร้อมด้วยตัวสเปคแบบเดิมๆ แต่มีรูปทรงแค่เพียวบาง
immersive,
และน้ำหนักตัวที่ เบาลงแค่นั้น
high-definition gaming.
เหมือนในยุค PS2 หรือ
The launch of the PS3 also brought with it the launch of the PlayStation Network,
PS3 ก็ได้เช่นกันแต่ถ้าหากตัว Slim มาจริงนะ ครับ
which ushered in a new era of connected gaming and entertainment for PlayStation fans, with a massive library of downloadable titles,
ทฤษฎีที่หลายคนคิด ไว้ ว่าอาจจะมี การตัดช่องดิสไดรฟ์ออกเพื่อเพิ่มความบางให้กับ ตัวเครื่อง แถมเป็นการเปลี่ยน ถ่ายเทเทคโนโลยีของการเล่นแผ่น
cloud storage for game saves, and a rollout of apps such as Netflix, YouTube,
เกม เข้าสู่การเล่น เกมแบบดิจิตอลอย่างสมบูรณ์ แต่ ถ้าหากเกมเมอร์คน
NFL Sunday Ticket, and more,
ไหนที่ยังอยากจะ ใช้งานแบบแผ่นเกมอยู่นะ
as well as PS Plus, a subscription service offering gamers free monthly game releases,
ครับก็อาจจะต้องซื้อตัวดิส ไดรฟ์ Blu-ray แยกออก มา มันก็อาจจะทำให้ PlayStation นั้นได้สร้างพันธมิตรในด้านวงการฮาร์ดแวร์
access to early betas, special discounts, and more.
PC
If driving the transition into a digital future wasn't enough,
เพิ่มได้อีกนะ ครับ ก็หลังจาก ที่ตัวเครื่อง PlayStation 5 ในยุคนี้นั้น
PlayStation 3 also brought with it a new way to play with the Move controller.
ได้เลือกการ ใช้ในการเพิ่มความจุของตัว เครื่อง
This unique controller would help offer a new level of motion control gaming never before seen on a
แบบ SSD ด้วยสล็อต M.2 นะครับที่ไม่ได้เลือกค่ายผู้ผลิต มันก็ทำให้บริษัทอย่าง WD ยิ้มแก้มปริมาแล้ว แต่แค่มาด้วยความเพียวบางแค่นั้น มันก็อาจจะยังไม่พอนะครับ มันก็อาจจะยังมีความแตกต่างส่วนอื่นเพิ่มขึ้นไปอีก แม้จะเป็นการติดตั้ง SSD M.2 แบบที่เพิ่มความจุเองนั้น สามารถทำได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องแกะ งัด ถอดฝาเครื่องให้วุ่นวาย มันก็เป็นอีกจุดเด่นนะครับ ของการใช้งานที่ทำให้เครื่องเกมรุ่นใหม่นี้ ดูน่าสนใจขึ้น ดังนั้นถ้ามุมมองที่ผมมองไว้เกิดมันออกมาเป็นเช่นนี้นะครับ การจะซื้อเครื่อง PlayStation 5 รุ่นโมเดลปัจจุบันในตอนนี้ กับการรอตัวรุ่นปรับปรุงที่กำลังจะออกมานั้น มันก็คงไม่ได้มีความแตกต่างในแง่เรื่องของตัวภาพกราฟิก หรือความแรงในการเล่นเกมระดับที่เป็น A แต่จะได้ในแง่ของการใช้งานที่ง่าย และสะดวกกับการพกพา หรือจะเป็นการทำงานที่เงียบและเย็นลง และนี่ก็เป็นมุมมองของผมที่มองไว้นะครับ ว่าหากยังไม่เห็นตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro ออกมาในเร็วๆนี้ หรือปีหน้า คนที่รอซื้อเครื่อง PlayStation 5 Pro อาจจะต้องรอนานอีกสักหน่อย กับตัวเหตุผลต่างๆ ที่ผมยกมาให้เพื่อนๆรับรู้กันนะครับ ส่วนเพื่อนๆมองว่าตัวโปรยังไงก็ต้องมาแน่นอนในปีนี้ หรือจะเป็นปีหน้า หรืออาจจะมองเหมือนผมกับในมุมมองคลิปนี้ ก็มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ